จัตตาริปุริสยุคานิอาถปุริสภุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยอาทิเนยโยอัญชลีกรณีโย
ถึง คุณงามความดีนะฮะในวันนี้ งานต่อไปนี้ขอญาติโยมทั้งหลาย ตั้งใจ นะกรวดน้ำแล้วก็รับพร สัพพะโร
กวินิมุตโต สัพพสันตาภวาชิโตสัพพเวรมติกันโต นิพุโตจัตุวังภวสัพพิติโย วิวัจจันตุสัพพโลโค วินาศตุมาเตภวัน